สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกทศนิยมสองตำแหน่งกับทศนิยมสองตำแหน่งนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะอ่า สองจุดสามหนึ่ง นะคะ บวก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะนะคะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ อ่ะ สองจุดสามหนึ่ง บวก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เราก็ตั้งจุดตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง อ่า สามบวกหนึ่งเป็นสี่ อ่า ใส่จุดนะคะ บวกหลักหน่วยก็คือสองบวกหนึ่งเป็นสาม อ่า ข้อนี้ก็ตอบ สามจุดสี่สอง นะคะ อ่า นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง อ่า ตัวอย่างที่สอง ศูนย์จุดห้าแปด ศูนย์จุดห้าแปด ลบ ศูนย์จุดสาม อ่า ตอนนี้หัวหัวข้อของเราก็คือสองตำแหน่งลบสองตำแหน่งนะคะ แต่ตอนนี้มันมีแค่ เราสังเกตดูตำแหน่งมันไม่เท่ากันนะคะ เราก็เติมศูนย์เข้าไปนะคะ ให้มันเท่ากัน ให้มันเป็นสองตำแหน่งเท่าๆกันนะคะ ก็ ศูนย์จุดห้าแปด อ่า ศูนย์จุดสามศูนย์ อ่า ตั้งจุด ตั้งหลักให้ตรงกันเสร็จแล้วเราก็ลบมานะคะ แปดลบศูนย์เป็นแปด ห้าลบสามเป็นสอง ใส่จุด ศูนย์ลบศูนย์เท่ากับศูนย์ อ่า เราก็ได้คำตอบก็คือ ศูนย์จุดสองแปด อ่า ข้อนี้ที่สำคัญ ถ้าไปเจอโจทย์ลักษณะนี้เราต้องเติมตำแหน่งให้มันเท่ากันก่อนนะคะ เราจะได้ไม่งงนะ อ่า ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สาม อ่า ข้อนี้ สามจุดเจ็ดห้า ลบ สองจุดสี่ห้า อ่า อ่า ดูนะคะ สามจุดเจ็ดห้า ลบ สองจุดสี่ห้า อ้าว ตรงกันแล้วเราก็ลบตามปกตินะคะ ได้ศูนย์ ห้าลบห้าได้ศูนย์ เจ็ดลบสี่ได้สาม ใส่จุด สามลบสองได้หนึ่ง ตอบ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะคะ อ่า นักเรียน ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่อยๆทำ ถ้าตำแหน่งมันไม่เท่ากัน เราต้องเติมตำแหน่งให้เท่ากัน แต่ถ้าการลบ ถ้ามัน มันลบไม่ได้เราก็ยืม ยืมหลักข้างหน้านะคะ ยืมมันเลขการลบจำนวนนับปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นการบวก ถ้ามันบวกกันเกินสิบ ให้ทดให้หลักต่อไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ